สวัสดีค่ะพบกับครูทรายนะคะ คลิปนี้ก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ สองจุดสี่ นะคะ ในหนังสือสสวทนะ ใครที่ยังไม่ได้ทำนะคะ ขอให้พวกเราเนี่ยไปลองทำมาก่อน หรือว่าระหว่างครูเฉลยเนี่ยอาจจะหยุดคลิปไว้ก่อน แล้วก็ลองทำตามหน้าจอนี้เลย หรือมีคำตอบ หรือมีคำตอบในใจแค่นั้นก็ได้นะคะ จะได้คิดทบทวนแล้วก็เช็คความเข้าใจของเรานะคะ เริ่มเลยสำหรับข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยบอกว่าเขากำหนดธาตุให้นะ เอ้ย เขา เขากำหนด เขากำหนดธาตุที่มีเลขอะตอมให้เป็นธาตุสมมุตินะคะ แล้วเขาอ่ะให้เราหาว่าธาตุที่เขากำหนดเลขอะตอมให้เนี่ย หรือกำหนดค่าต่างๆให้เนี่ย อยู่หมู่อะไร คาบอะไร มีสมบัติเป็นโลหะกึ่งโลหะหรืออโลหะ โดยข้อนี้จะง่ายมากถ้าเราเปิดตารางธาตุถูกไหม เช็คเลขอะตอม แต่เขาจะเช็คความเข้าใจของเรานะคะ โจทย์ข้อนี้ไม่ให้ใช้ตารางธาตุ ไม่ให้ใช้ตารางธาตุเราจะรู้ได้ยังไงว่าธาตุแต่ละตัวอยู่หมู่อะไรคาบอะไรทำได้โดยการจัดเรียงอิเล็กตรอน ใช่ไหมคะ เอาเลขอะตอมนะมาจัดเรียงอิเล็กตรอนนะคะ เริ่มที่ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ ธาตุ A มีเลขอะตอมเท่ากับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด จัดเรียงอิเล็กตรอนได้เป็น สอง แปด หนึ่ง ถูกไหม แสดงว่าอยู่หมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่หนึ่งคาบที่เท่าไหร่ หมู่มาจากไหน หมู่มาจากเลขตัวสุดท้าย คาบมาจากไหน คาบมาจากจำนวนชั้น ตรงนี้มันคือชั้นใช่ไหม ชั้นที่หนึ่งมีสองตัว ชั้นที่สองมีแปดตัว ชั้นที่สามมีหนึ่งตัวแสดงว่าอยู่หมู่หนึ่งคาบสามนะคะ ธาตุอยู่หมู่หนึ่งทั้งหมดเป็นโลหะทั้งหมดค่ะ ตัวนี้เป็นโลหะ ถ้าใครท่องตารางธาตุได้นะ ก็จะได้ว่าธาตุตัวนี้ก็คือโซเดียมนะคะ ลิเธียม ลิเธียมเนี่ยคือคาบสอง ลิเธียม โซเดียมนะคะ คาบสามก็คือโซเดียม ต่อไปโบรอนมีโปรตอน ธาตุ B ไม่ใช่โบรอน ธาตุสมมุติ ถ้าสมมุติ B โอเค ถ้าสมมุติ B มีโปรตอนเท่ากับ ยี่สิบ ยี่สิบ ก็จะเป็น สอง แปด แปด สอง แสดงว่าอยู่หมู่สองคาบที่สี่ ตรงนี้ต้องฟังครูพูดนะ ครูไม่เขียนให้นะ หมู่สอง อ่ะ ไฮไลท์ไว้ให้ละกัน หมู่สองคาบที่สี่ หมู่สองทุกตัวถือเป็นโลหะ คาบที่สี่มีอะไรบ้าง เบอริเลียมเริ่มที่คาบสอง เบอริเลียม แมกนีเซียม แคลเซียม แสดงว่าตัวเนี้ยก็คือแคลเซียม ถ้าใครจำตารางธาตุได้แล้วนะคะ ต่อไปธาตุ C C ก็ไม่ใช่ธาตุคาร์บอนนะ C คือธาตุสมมุตินะคะ มีอิเล็กตรอนเท่ากับ สามสิบห้า ก็จะจัดได้เป็น สอง แปด สิบแปด เจ็ด โอเค ได้เป็นหมู่อะไร หมู่เจ็ดใช่ไหม คาบที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ คาบที่สี่ หมู่เจ็ดนะคะ ก็จะเป็นอะโลหะ หมู่เจ็ดท่องตารางธาตุ ครูจะเริ่มตัวแรกเนี่ย คาบที่สอง ยกเว้น ยกเว้นฮีเลียมเนาะ ที่เป็นคาบที่หนึ่งนะคะ กับไฮโดรเจน แต่ไฮโดรเจนเราไม่ค่อยเอามาทั้ง เอา เราไม่ค่อยเอามาท่องในตารางธาตุอยู่แล้วนะคะ ก็จะเริ่มที่คาบที่สองก็จะเป็นฟลูออรีน คลอรีน โบรมีน ถูกไหม อันนี้คือคาบที่สี่นะคะ โบรมีน เป็นอะโลหะ ต่อไปธาตุ D มีเลขมวล สามสิบเอ็ด มีนิวตรอน สิบหก ข้อนี้เขาไม่ได้ให้เลขอะตอมมาโดยตรง เขาให้เลขมวลกับจำนวนนิวตรอนมา เราก็จะรู้แล้วว่า D เลขมวล สามสิบเอ็ด นิวตรอน สิบหก นิวตรอนสิบหกใช่แบบนี้ไหมไม่ใช่นะข้างล่างไม่ใช่นิวตรอนแต่นิวตรอนเนี่ยคือ ตรงนี้เป็นโปรตอนกับนิวตรอนบวกกัน เป็นนิวตรอนไปแล้วสิบหกเราอะอยากรู้โปรตอนเพราะว่าโปรตอนมันก็จะเอามาจัดเรียงอิเล็กตรอนได้เพราะธาตุเป็นกลางถูกไหมคะ เราก็เลยเอาสามสิบเอ็ดตรงนี้นะไปลบออกจากสิบหกก็จะเหลือสิบห้า พอเหลือสิบห้าปุ๊บใช่ไหมเราก็เอาสิบห้าตรงนี้มาจัดเรียงอิเล็กตรอน เอ่อเขียนอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวงง อิเล็กตรอนเท่ากับสิบห้า ได้เป็นสองแปดห้า สองแปดห้าแสดงว่าอยู่หมู่อะไร หมู่ห้าใช่ไหมคาบอะไรหนึ่ง สอง สามคาบสาม นะคะหมู่ห้าคาบสามเราอาจจะต้องเช็คนิดนึงนะระวังเพราะว่าถ้าเป็นหมู่ฝั่งแบบหมู่สี่หมู่ห้าหมู่สามหมู่สี่หมู่ห้าหมู่หกอะไรประมาณนี้ธาตุล่างๆเนี่ยต้องเช็คนิดนึงนะคะเอามาดูตารางธาตุกันดีกว่า ตัวแรก ตัวแรกคือคาบที่สองนะหมู่ห้าคือไนโตรเจนคาบที่สามคือฟอสฟอรัส นะคะฟอสฟอรัสตรงเนี้ยยังเป็นฟอสฟอรัสตรงเนี้ยยังเป็นอะโลหะอยู่ นะคะเอาเขียนเขียนสลับกันแล้ว เป็นอะโลหะนะคะเป็นฟอสฟอรัส สุดท้ายค่ะธาตุ E มีเลขมวลเจ็ดสิบสองมีเลขอะตอมสามสิบสองเลขอะตอมตรงเนี้ยมันก็คือจำนวน มันก็คือจำนวนอิเล็กตรอนนั่นแหละเรามาจัดได้เลย ก็จะได้เป็นสอง แปด สิบแปด สี่แสดงว่าอยู่หมู่ที่สี่คาบที่สี่ทีเนี้ยบางคนอะอย่างที่ครูบอกว่าบางคนอะเห็นว่าอยู่หมู่สี่ปุ๊บเราจะมีภาพในอุดมคติว่าหมู่สี่คือคาร์บอนแล้วเป็นอะโลหะใช่ไหมตรงเนี้ยระวังเพราะว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้หมู่สี่เริ่มอ่ะคาบที่สองจะเป็นคาร์บอนซิลิคอนคาบที่สี่คือเจอร์มาเนียม นะคะดังนั้นเจอร์มาเนียมเนี่ยเขาเป็นกึ่งโลหะนะ อ่ะอันนี้ต้องระวัง จริงๆควรท่องตารางธาตุได้แล้วแหละ อืมนะก็วิธีท่องตารางธาตุก็ ไล่ คือคือครูอ่ะไม่ไม่ ไม่ ได้มีเทคนิคการจำแบบเป็นตัวย่อหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าครูเคยจำแบบนั้นแล้วแล้วมาแปลงเป็นธาตุจริงไม่ได้เวลาท่องครูก็จะท่องเป็นตัวไปเลยเช่นลิเธียมโซเดียมโพแทสเซียมรูบิเดียมซีเซียมแฟรนเซียมอะไรเงี้ยอาศัยคุ้นอาศัยได้ยินบ่อยท่องบ่อยแล้วก็จะจำได้นะไม่มีใครจำตารางธาตุแบบจำตารางธาตุได้เป๊ะภายในอาทิตย์เดียวอย่างเงี้ย ถ้าคนจำได้คือเทพอ่ะอาจจะมีคนจำได้คนจำได้คือเทพเนาะมันต้องใช้เวลานะเคมีเป็นวิชาที่ อาศัยความอดทนนิดนึงนะโอเคต่อไปค่ะข้อสองถามว่าธาตุแต่ละคู่ต่อไปนี้ธาตุใดมีขนาดใหญ่กว่า ถ้าหาธาตุที่มีขนาดใหญ่กว่าจำได้ไหมแนวโน้มนะคะแนวโน้มมาทางนี้มีขนาดเล็กลง ลงมาข้างล่างมีขนาดใหญ่ขึ้น ตรงนี้ครูจะไม่อธิบายเหตุผลแล้วนะ ซึ่งลงมาข้างล่างตรงเนี้ย มีความสำคัญมากกว่า หมายถึงขนาดเนี่ยมันใหญ่มากกว่าการไปในคาบเดียวกัน แสดงว่าถ้าธาตุมันอยู่กันคนละหมู่ แต่ว่ามีตัวหนึ่งที่อยู่แถวล่างๆกว่า อยู่คาบล่างๆกว่า ตัวนั้นจะมีขนาดใหญ่กว่าทันที โอเคไหมนะคะ ตรงนี้อาจจะเปิด เขาไม่ได้บอกว่าไม่ให้เปิดแล้วไหม ตรงนี้ใครอยากเปิดตารางธาตุก็ลองดูนะ แต่ว่าถ้าใครไม่เปิดเนี่ยก็ลองดูทำไปพร้อมกันนะคะ มาที่ตัวแรกค่ะ โพแทสเซียมกับแคลเซียม โพแทสเซียมกับแคลเซียมตัวนี้อยู่คาบเดียวกันถูกปะแต่ว่าอยู่หมู่หนึ่งกับหมู่สอง โพแทสเซียมอยู่หมู่หนึ่ง แคลเซียมอยู่หมู่สอง ตัวที่ใหญ่กว่าก็จะต้องเป็นโพแทสเซียม เพราะว่ายิ่งไปทางขวาอย่างเงี้ยมันยิ่งเล็กลงนะคะ ต่อไป สองจุดสอง ฟลูออรีนกับโซเดียม ฟลูออรีนกับโซเดียม ฟลูออรีนอยู่หมู่อะไรอะฟลูออรีน ฟลูออรีนอยู่หมู่เจ็ดคาบสองใช่ไหม ในขณะที่โซเดียม ลิเธียมคือคาบสอง ลิเธียม โซเดียมคือคาบสาม อยู่คนละหมู่กันก็จริง ตัวไหนมีคาบล่างกว่า ตัวนั้นใหญ่กว่า เพราะว่าชั้นอิเล็กตรอนมันมากกว่านะคะ ตรงนี้ก็จะตอบได้เลยว่าคือฟลูออรีน ใช่ไหม เอ้ย โซเดียมสิ เพราะว่าฟลูออรีนอยู่คาบสอง โซเดียมอยู่คาบสาม โอเค ต่อไปข้อสาม แมกนีเซียมกับแคลเซียม เบริลเลียม เบริลเลียม แมกนีเซียม แคลเซียม แคลเซียมอยู่ล่างกว่า แคลเซียมมีชั้นมากกว่า ขนาดจะใหญ่กว่า นะคะ รูบิเดียม ซีเซียม ฟรานเซียม หมู่หนึ่งใช่ไหม ลิเธียม โซเดียม โพแทสเซียม รูบิเดียม ซีเซียม ฟรานเซียม ซีเซียมล่างกว่า ใหญ่กว่า นะคะ โอเค ต่อไป เอ่อ หมู่สอง เบริลเลียม แมกนีเซียม แคลเซียม สตรอนเซียม อันนี้คือแคลเซียม อันนี้คือสตรอนเซียม สตรอนเซียมใหญ่กว่า แคลเซียม เอ้ย สตรอนเซียมอยู่ล่างกว่า นะคะ คาร์บอน ซิลิคอน คาร์บอน ท่องทำไมอ่ะ คาร์บอน คาร์บอน ตัวนี้ไม่ใช่ซิลิคอนเนาะ ตัวนี้คือซัลเฟอร์ คาร์บอนอยู่หมู่สี่ คาบสอง ถูกไหม ซัลเฟอร์เนี่ยก็อยู่หมู่หก คาบสองเหมือนกัน ดังนั้นคาบเดียวกัน หมู่สี่กับหมู่หก ยิ่งไปทางว่ายิ่งไปทางแบบ ห้า หก เจ็ด นั่นน่ะยิ่งเล็ก ดังนั้นตัวเนี้ยคาร์บอนจะใหญ่กว่า ถูกปะ เดี๋ยวก่อนนะมันอยู่คาบเดียวกันปะ คาร์บอน คาร์บอน หมู่สี่ ถูกปะ คาร์บอน ซิลิคอน ออกซิเจน ผูท้องผิด หมู่หกมีอะไร หมู่หกมีออกซิเจนก่อน ออกซิเจน แล้วก็ซัลเฟอร์ ซัลเฟอร์เนี่ยคาบมากกว่า เอาใหม่ฟังใหม่บางคนฟังแล้วแบบครูพูดอะไรวะไม่ดูแล้ว ฟังใหม่ คาร์บอนคือตัวแรกที่ท่องแต่มันคือคาบสอง ต่อไป S เนี่ยคือซัลเฟอร์ใช่ไหมอยู่หมู่หกนะคะ หมู่หกเริ่มที่อะไร หมู่หกเริ่มที่ออกซิเจน ออกซิเจนคือคาบสองนะ ซัลเฟอร์คือคาบสาม ดังนั้นตรงนี้ซัลเฟอร์ อุ้ย ตรงนี้ซัลเฟอร์นะคะ ซัลเฟอร์มีขนาดใหญ่กว่า ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส หมู่เดียวกัน ใช่ไหม ไนโตรเจน หมู่ห้านะ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัสตัวข้างล่าง ฟอสฟอรัสใหญ่กว่า นะคะ โบรอนโบรอนคาบสองตัวแรกของหมู่สามคาร์บอนคาบคาบ ครูชอบพูดคาบแรกอ่ะมันคือตัวแรกแต่มันคือคาบสองเอาใหม่นะโบรอนคือตัวแรกมันคือคาบมันคือคาบที่สองของหมู่ที่สาม ส่วนคาร์บอนคาร์บอนก็คือตัวแรกคือคาบที่สองเหมือนกันของหมู่ที่สี่ดังนั้นตัวที่ใหญ่กว่าคือโบรอนเพราะมันคือหมู่สาม หมู่หนึ่งหมู่สองเนี่ยตัวใหญ่เลยหมู่แบบหมู่หกหมู่เจ็ดเนี่ยตัวเล็กนะคะ คลอรีนหมู่เจ็ดฟลูออรีนคลอรีนคลอรีนคือคาบสาม ออกซิเจนซัลเฟอร์ออกซิเจนคือคาบสองดังนั้นตัวที่ใหญ่กว่าก็ต้องมีคาบเยอะกว่าก็คือ คลอรีน ไหวไหม ลองดูนะลองดูโอเค ต่อไป ต่อไปต่อไปเอาอีก เอาอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวครูน่าจะอธิบายเยอะเนาะตรงนี้ก็จะจบแค่แค่สองข้อตรงนี้ก่อนนะคะส่วนส่วน ข้อสามข้อสี่ หรือเอาไงเอาเลยเดี๋ยวก่อนนะดูเวลาก่อนสิบนาทีเอาเลยแล้วกันจะได้ไม่ต้องหลายคลิปโอเค ไอออนแต่ละคู่ต่อไปนี้ไอออนใดมีขนาดใหญ่กว่าเวลาดูว่าไอออนใดมีขนาดใหญ่กว่านะคติประจำใจคือ ยิ่งลบยิ่งใหญ่ ยิ่งบวก ยิ่งเล็ก แต่เงื่อนไขนี้ใช้ได้เมื่อชั้นอิเล็กตรอนเท่ากันเท่านั้น ไม่ใช่แบบยิ่งบวกยิ่งเอ้ยไม่ใช่ยิ่งลบยิ่งใหญ่ปรากฏว่าฟลูออรีนลบใหญ่กว่าแฟรนเซียมอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้นะคะตรงนี้ใช้ได้เมื่อชั้นอิเล็กตรอนเท่ากัน นะแต่ว่าถ้าตัวไหนการจัดเรียงอิเล็กตรอนไม่เท่ากันชั้นมากกว่าก็ขนาดใหญ่กว่าอยู่แล้วเริ่มจากแมกนีเซียมไอออนแมกนีเซียมไอออนเนี่ยมันคือสิบสองเนาะมันหมายถึงว่าตัวแมกนีเซียมอะเลขอะตอมมันคือสิบสองพอมันเป็นสองบวกปุ๊บมันจัดเรียงอิเล็กตรอนมันก็จะได้เป็น มันก็จะได้เป็นสองแปด ถูกปะ ในขณะที่แคลเซียมเนี่ยจัดเรียงอิเล็กตรอนมันก็จะได้เป็นแคลเซียมมันคือยี่สิบพอมันเป็นสองบวกมันก็เหลือสิบแปด สิบแปดก็กลายเป็นสองแปดแปดดังนั้นตัวนี้ใหญ่กว่าเพราะว่าชั้นเยอะกว่า นะคะ ซัลเฟอร์กับคลอรีนทั้งสองตัวซัลเฟอร์ไอออนกับคลอรีนไอออนทั้งสองตัวเนี่ยอยู่คาบเดียวกัน ดังนั้นพอเวลามันอยู่คาบเดียวกันปุ๊บพอเวลามันติดไอออนลบเนี่ยมันเพื่อให้มันมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนอะเหมือนคาบแปด ดังนั้นตรงนี้นะคะทั้งสองตัวมีอิเล็กตรอนเป็นสิบแปดกับสิบแปดเหมือนกันทั้งคู่ครูไม่จัดเพราะจัดอะเหมือนกันแน่ๆเวลาเราพิจารณาเราก็จะพิจารณาเลยว่าใครอะรับอิเล็กตรอนมามากกว่าตัวนั้นมันก็จะใหญ่กว่า ซึ่งตัวนี้ค่ะซัลเฟอร์รับอิเล็กตรอนมาสองตัวซัลเฟอร์ก็จะมีขนาดใหญ่กว่าเพราะว่าเพราะว่าอิเล็กตรอนมันแบบ มันใหญ่กว่า เออเพราะอิเล็กอิเล็กตรอนมันเยอะกว่า โอเคไหมหรือจะพิจารณาอีกเหตุผลหนึ่งก็คือคลอรีนนะมันมีมันมีโปรตอนมากกว่ามันในคาบเดียวกันถูกปะ มันในคาบเดียวกันซัลเฟอร์ ข้างๆก็คือคลอรีน ดังนั้นคลอรีนอ่ะมีเลขมีมีโปรตอนมากกว่า โปรตอนมันก็จะดึงอิเล็กตรอนเข้ามาได้ใกล้มากกว่าขนาดมันก็จะเล็กกว่า ซัลเฟอร์ก็เลยใหญ่กว่าโดยอัตโนมัติ นะคะ ต่อไป สามจุดสาม ฟลูออรีนกับโซเดียมไอออนนะคะ ตัวฟลูออรีนกับโซเดียมไอออนตรงนี้พอเวลามันจัดเรียงอิเล็กตรอนแล้วก็จะเหมือนกัน ก็จะได้เป็นสองแปดทั้งคู่ นะคะ จากสองแปดอ่ะตัวเนี้ยถ้าเป็นเวอร์ชันธรรมดามันคือสองเจ็ดแบบไม่ติดไอออนนะ พอติดไอออนอิเล็กตรอนเพิ่มมาตัวหนึ่งกลายเป็นสองแปด ตัวเนี้ยจากสองแปดหนึ่งเหลือสองแปด ใครจะมีขนาดใหญ่กว่า ตรงนี้สังเกตว่าพอเวลามันเป็นไอออนใช่ไหมคะ ชั้นอิเล็กตรอนมันเท่ากัน เอ่อ ก็ดูว่าใครมีลบอะยิ่งลบยิ่งใหญ่อะดูแค่นี้เลยก็ได้ ยิ่งลบยิ่งใหญ่ก็เป็นฟลูออรีน นะคะ ก็จะมีฟลูออรีนก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่า นะ เพราะว่า เพราะว่าอะไรอะเพราะว่า มันมีอิเล็กตรอนเข้ามาเพิ่ม อืม โอเค ต่อไป แคลเซียมกับอลูมิเนียม ตรงนี้มีการจัดเรียงอิเล็กตรอนเหมือนกันอีกแล้ว นะคะ ยิ่งยิ่งลบยิ่งใหญ่ ยิ่งบวกยิ่งเล็ก เออ ท่องอย่างนี้แล้วกัน ยิ่งลบยิ่งใหญ่ ยิ่งบวกยิ่งเล็กนะคะ ยิ่งบวกเยอะเนี่ยยิ่งเล็ก ดังนั้นตัวที่ใหญ่กว่าก็คือตัวนี้ แคลเซียมไอออน นะคะ สองตัวนี้ถ้าจัดอะมันจะจัดได้เป็นสองแปดแปด ทีนี้พอเวลามันเป็นแคลเซียมใช่ไหม มันอยู่ในคาบเดียวกันอะแคลเซียมอะก็อยู่ฝั่งซ้าย แคลเซียมอยู่หมู่สอง อลูมิเนียมอยู่ฝั่งอยู่หมู่สาม อลูมิเนียมก็จะมีเลขอะตอมเยอะกว่า อลูมิเนียมก็จะดูดอิเล็กตรอนเข้ามาใกล้ตัวเองอะได้มากกว่า ก็จะมีขนาดเล็กกว่า แคลเซียมก็จะมีขนาดใหญ่กว่าโดยอัตโนมัติ สุดท้ายข้อสี่ ธาตุ X Y Z เป็นธาตุหมู่ หนึ่ง เอ สอง เอ แล้วก็ เจ็ด เอ ให้เขาบอกว่าถ้าสมมติว่ามันอยู่คาบเดียวกันนะ ให้เปรียบเทียบสมบัติต่อไปนี้ ครูกำหนดโจทย์เพิ่มให้ว่าให้เรียงจากมากไปน้อย ดังนั้น ไอ อี หนึ่ง ไอ อี หนึ่ง ใครน่าจะมากสุด ไอ อี หนึ่ง คือความสามารถในการดึงอิเล็กตรอนให้หลุดออกจากอะตอมในสถานะแก๊ส ใครน่าจะแบบต้องใช้พลังงานมากเลยถึงจะดึงอิเล็กตรอนออกไปได้ ก็ต้องเป็นตัวที่มีอิเล็กตรอนเยอะๆ ใกล้ๆจะเสถียรแล้วถูกปะ ก็ไม่ค่อยอยากจะให้เขาไปอ่ะ เพราะว่าถ้าตัวเองรับอิเล็กตรอนมาอีกนิดหน่อยมันก็จะเสถียรอยู่แล้ว นะคะ ก็จะเป็นหมู่ เจ็ด เอ นะคะ ก็คือธาตุ Z นั่นเอง ลองมาก็ ก็ไล่ไปอ่ะ จากจากขวาไปซ้ายนะคะ Z ก็จะมากกว่า Y ก็จะมากกว่า X X เนี่ยค่าค่า IE น้อยสุด ไอ อี หนึ่ง น้อยสุด เพราะว่า X เนี่ยอยู่หมู่ หนึ่ง เอ valence อิเล็กตรอนมันเป็นหนึ่ง ดังนั้นพอเวลามีใครจะมาดึงอิเล็กตรอนไปอ่ะ พร้อมเอาไปเลย อยากให้อยู่แล้ว เพราะว่าถ้ามันให้อิเล็กตรอนไปอ่ะ เขาก็จะมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนที่เหมือนหมู่แปดก็คือจะ stable มาก จะเสถียรมาก นะคะ ต่อไป electronegativity electronegativity หรือค่า EN ค่า EN คือความสามารถในการดึงอิเล็กตรอนที่อยู่ในอยู่ในโมเลกุลเนี่ยให้มาอยู่ใกล้ๆตัวเองมากที่สุด ดังนั้นตัวที่จะดึงอิเล็กตรอนมาอยู่ใกล้ๆตัวเองได้เนี่ยก็จะต้องเป็นตัวที่ ตัวที่ต้องการอิเล็กตรอน แล้วก็เป็นตัวที่ ตัวเล็กๆแรงดึงดูดเยอะๆนะคะก็ลองดูว่าในหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่เจ็ดหมู่หนึ่ง เอ สอง เอ เจ็ด เอ ใครที่แบบตัวเล็กแล้วก็ต้องการอิเล็กตรอนเยอะๆก็จะเป็นหมู่เจ็ดต้องการมากสุดถูกปะนะคะก็จะเรียงเหมือนกันเลยก็คือ Z ก็จะมากกว่า Y ก็จะมากกว่า X นะคะโอเคก็ถ้าชอบถูกใจนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามแนะนำเพื่อนมาดูคอมเมนต์อะไรก็ได้ที่ทำให้รู้ว่า ทำให้ครูรู้ว่ายังมีคนดูครูอยู่เนาะจะได้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะอยากได้เรื่องอะไรก็ลอง request มานะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบาย